สวัสดีครับ รถไฟไทยวันนี้อยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ บ้านร้องอำเภองาวลำปางนะครับ เสาสามสิบหนึ่งต้น ตอนนี้ได้ไปแล้วสิบเก้าต้น เบอร์ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เรากำลังให้ระดับนะครับ เสาช่วงนี้จะสูงพิเศษ เพราะว่าเรา ต้องยกระดับรถไฟข้าม พหลโยธินข้ามสายไฟ เจอกำลังเจาะพอดีนะครับ ยี่สิบกำลังเจาะ เก็บภาพไปฝากเพื่อนๆชมคลิปยาวๆของความคืบหน้า รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เจอเจาะพอดี พาเพื่อนๆเลาะไป เลาะไปตรง ที่เจาะบ่อเจาะ เข็ม อยู่ที่ริมพหลโยธิน เส้นพหลโยธินช่วงกมที่เท่าไหร่ ไม่แน่ใจ ยังไม่เห็นหลักกิโลนะครับเพื่อนเพื่อนถามมา ช่วงนี้อยู่กมที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ เนี่ยครับ อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ บ้านร้องอำเภองาวลำปาง ปันแล้วนะครับเพื่อนๆ เจาะละ ก็เก็บ ภาพ ทุกการทำงานนะครับของ รถไฟ ทางคู่ ชัยเชียงรายเชียงของ เข็มน่าจะ ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ดูเหล็ก ดูตามเหล็กครับที่ มัดกันไว้ ส่วนฝั่งนู้นก็ทีมเรามาเช็ค เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สามงานนะครับเพื่อน ครับอยู่ริมพหลโยธินนะครับ รถไฟก็จะไปข้ามช่วงเบอร์ยี่สิบ ยี่สิบสาม ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับมีเสาคอลัมน์ รอรับอยู่ ปันแล้วนะครับ เริ่ม เจาะแล้ว เสาไฟสายไฟก็ น่าจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่แล้วก็ ทำให้มัน พ้นรถไฟ ต้องเช็คระดับกัน เดินเลาะไป ใช้เวลานานครับเวลาปีกว่านะครับได้ไปสิบเก้าต้น ครับเสาสูง เสา เสร็จไปแล้วสิบเก้าต้น ครับ หัวปิ้นเสร็จไปแล้ว เยอะละครับ ประมาณสักสิบ สิบต้น ทำงาน ยุ่งยากนะครับต้องใช้ ใช้เครนตัวใหญ่ พา น้องๆขึ้นไปทำงาน พา พนักงานขึ้นไป เทหัวเสาเทหัวปิ้นนะครับ ใช้เวลา ปีกว่าละครับช่วง RB หนึ่งสี่สี่ แล้วก็ มาดูการเจาะไปด้วยนะครับเจาะ ลงเหล็กเทเข็ม สามงานนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สาม สามหลุม สามบ่อ ช่วงเบอร์ยี่สิบ จะเป็นเสาคู่แบบไหน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยชมกันตอนต่อไป วันนี้ชม การทำงานนะครับเจาะเข็ม อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ นะครับขอบคุณ ญาติพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนที่ เข้ามาสนับสนุนแอดมิน ให้ มีกำลังใจในการทำคลิปติชมได้นะครับแนะนำได้ให้ความรู้ ได้หมดนะครับ แอดมินเปิดกว้างสำหรับการ ให้ความรู้ คลิปแอดมินอีกสักห้าปีสิบปีน้องๆที่เข้ามาชมก็น่าจะ มีประโยชน์ ครับ เป็นคลิปที่ มีประโยชน์กับเพื่อน ครับ ก็เก็บรายละเอียดไว้นะครับการ สร้าง ทางรถไฟ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ แอดมินก็นำเสนอ กึ่งกึ่งสารคดีนะครับก็ ให้เพื่อนๆได้ชม ได้ความรู้ด้วยนะครับได้ความรู้ ก็เก็บคลิปที่ มีคุณค่านะครับ ไว้เพื่อ ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อความรู้ได้หมดนะครับ สามงานนะครับเพื่อนๆสามงานสามสามบ่อ ชม คลิปยาวๆไป ติดตามตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับสามงานวันนี้เราอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ สามงาน เหลืออีก อะไรอ่ะ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก เลข หกเจ็ดต้นนะครับ แต่การทำงานยากช่วง กลางถนนนะครับ การ จราจร การเจาะ ยาก พาเพื่อนเลาะไปครับเลาะชม ชมวิวบรรยากาศ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆเราต้องไปที่อื่นต่อละครับ เสร็จสามงานนี้เราก็จะไป ตีไปพะเยาต่อนะครับ โชคดีมีชัยสวัสดีครับ